สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน เสาร์สุดสัปดาห์ที่ 19 กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลคึกคักน่าติดตามทั่วทุกมุมโลกนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่ฟุตบอล ลีกาวันโรมาเนียและฟุตบอลเคลีก 1 เกาหลีใต้นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ลีกาวันโรมาเนียนะครับเป็นเกมระหว่าง ยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชเปิดบ้านพบกับ UTA อารัต ปัจจุบันยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับกลายเป็นทีมหัวแถวของลีกโรมาเนียในช่วง 3-4 ปีหลังสุดนะครับและนัดแรกของฤดูกาลนี้พวกเขาก็ฟอร์มหรูบุกไปถล่มน้องใหม่ 4-1 นะครับเรียกว่ามั่นใจตั้งแต่ปรีซีซั่นมาจนถึงเกมแรกของนัดเป็นทางการนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับพร้อมยึดชุดเดิมต่อไปแนวรุกจัดจ้านดุดันเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทาง UTA อารัตซึ่งเกมล่าสุดอาจจะมีลูกฮึดไล่ตามตีเสมอ 3-3 ต่อไครโอวานะครับแต่ผมมองนะครับว่าถ้าเป็นเกมนอกบ้านตรงนี้เรื่องที่ UTA อารัตจะสามารถทำได้อีกมีลูกฮึดน่าจะเกิดขึ้นค่อนข้างยากนะครับและถ้าดูจากเกมรับของพวกเขาก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับสมาธิการยืนตำแหน่งล้วนมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วมาเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียครูเจ้าถิ่นยังดูดีกว่าพอสมควรนะครับหากไม่ใช่โอกาสเปลืองกันเองมองว่ายูนิเวอร์ซิตาเตียครูจะต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะเก็บ3แต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์ยูนิเวอร์ซิตาเตียครูนะครับคู่ต่อมาไปกันที่ลีกเอเชียศึกเคลีก 1 เกาหลีใต้นะครับเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างโปฮังสตีลเลอร์เปิดบ้านพบกับชนบุกมอเตอร์ โปฮังสตีลเลอร์ฟอร์มการเล่นไม่นิ่งนะครับและศักยภาพเป็นรองแต่ถ้าดูจากเรื่องของแท็กติกและผลงานในบ้านพวกเขาถือว่าทำได้ดีเสมอนะครับโดยสามารถชนะได้ถึง 3 จาก 4 นัดหลังสุดที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลวันนี้รับมือกับทางจากฝูงชนบุกมอเตอร์ของกุนซือกุสตาโวโปเยซึ่งผลงานฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับแต่การที่พักเบรกไปช่วงหนึ่ง10กว่าวันผมมองครับว่าตรงนี้ทำให้โมเมนตัมความต่อเนื่อง น่าจะตกลงไปนะครับและช่วงหลังย้ำออกนอกรังชนบุกมักเล่นแบบ play safe ไม่บุมบ่ามากกว่าวันนี้มาเยือนโปฮังซึ่งแกร่งในบ้านนะครับผมมองว่าจ่าฝูงไม่น่าจะบุมบ่ามบุกเข้าใส่นะครับภายใต้ลูกเกมที่น่าจะสูสีทันกันนะครับผมมองว่าคู่นี้ทันกันเป็นบอล3หน้าเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าโปฮังสตีลเลอร์เก่งในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์โปฮังสตีลเลอร์นะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันเสาร์นะครับเชียร์ยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชและโปฮังสตีลเลอร์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ